เซลโยจัดให้ครับ ก็สวัสดีท่านครับผมวันนี้นะเจอกับผมเซลโยนะครับผมศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าผมจัดให้จริงๆนะครับฟรีทุกอย่างครับไม่ว่าโอนพรบภาษีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับเรามีบริการทำสัญญาถึงที่พร้อมส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4 E Plus Prerunner ปี 2016 นะครับมาด้วยสไตล์เท่ยกสูงแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้เปลี่ยนหน้าใหม่นะฮะเจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าแบบโฉมใหม่นะครับสวยงามนะครับใครซื้อไปคันนี้รับรองได้เลยครับว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมราคานะครับเพียงแค่ 478,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอย่างที่บอกครับฟรีทุกอย่างให้กับคุณแล้วนะครับผมนะจัดไปเลยนะครับพร้อมอีกขับฟรีอีก 90 วันนี่อีก 3 เดือนค่อยผ่อนว่าอย่างนั้นเถิดเซลโยจัดให้จริงๆนะครับคันนี้นะครับมาด้วยยกสูงนะครับมีทุกอย่างพร้อมนะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับ daylight นะฮะ daylight ก็เปิดกลางวันนะครับกลางคืนปิดนะครับผมนะคันนี้นะครับไฟหน้าสวยงามนะครับ แต่งมาครบแล้วนะครับไฟตัดหมอกต่างๆนะครับท่านจะไปเที่ยวภาคเหนือหรือที่มีหมอกต่างๆก็ไม่ต้องไปใส่เพิ่มแล้วนะครับหน้านี้ต้องบอกว่าหน้าสวยมากๆนะเขาเรียกว่าหน้าล็อกโคนะครับหน้าสวยงามมากๆนะครับต่างไปจากหน้าเดิมนะครับนะโอเคคันนี้นะครับแม็กซิ่งแม็กแต่งขอบ 18 นะสวยงามมากๆนะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าคันนี้นะครับ ยางมันมีแตกลายงานะครับเดี๋ยวเซลโยจัดให้อีกแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่ให้ไปอีกแล้วนะครับผมนะคันนี้ นะครับ นะครับก็มีไฟเลี้ยวนะครับแสดงสถานะด้วยนะครับคันนี้สวยงามนะครับ มีบันไดข้างสวยงามให้เลยนะครับผมไม่ต้องปีนป่ายกันอีกต่อไปนะครับ เรามาชมรอบคันกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่า เนื่องจากความเป็นสีดำของมันนะครับนะมันก็จะมีรอยนี่ฮะขีดๆข่วนๆใช้งานกันทั่วไปนะครับส่วนเรื่องอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำนี่รับประกันนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะฮะเซลโยจัดให้แน่นอนนะครับผมนะ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนะ เนี่ยดูง่ายๆนะครับข้างหลังนี้ยังใหม่เลยนะอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันมากับรถนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหลังมาแน่นอนนะครับส่วนใครที่ชอบท่อแต่งหน่อย นะฮะนี่คันนี้ก็เสียงเพราะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าเสียงเพราะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมนะกระบะ liner นะฮะที่สำคัญของเราเลยนะครับ liner ของเราอันนี้ liner ติดกับรถนะครับนะนี่สวยงามเลยนะครับเนี่ยข้างล่างนะครับ ยังดีอยู่เลยนะฮะ คันนี้เพิ่งเข้าประมาณสัก3วันนะครับต้องบอกว่าเพิ่งเข้าประมาณสัก3วันเลยทีเดียวนะครับนะรอบข้างสวยอย่างนี้เลยนะครับนะแน่สวยงามมากๆนะครับมาดูด้วยกัน นะ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยกันครับทุกท่านครับผมนะไม่ผิดหวังครับคันนี้ 478,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถยกสูง Toyota ด้วยนะครับผมนะฟรีทุกอย่างครับมาเลยเดี๋ยวเซลโยจัดให้กันอีกแล้วนะคันนี้ Open Cab นะ cab เปิดได้นะฮะกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับลูกเด็กเล็กแดงไม่ว่าใครก็ตามก็เชิญได้เลยนะครับ ไปดูภายในด้วยกัน คันนี้นะครับมาด้วยนะครับกระจกแบบออโต้นะครับปรับขึ้นลงออโต้นะครับผมนะแล้วก็สามารถปรับกระจกข้างนะครับต่างๆตรงนี้ได้นะครับพับกระจกได้นะครับผมนะสวยงามนะครับพวงมาลัยค่อนข้างใหม่นะฮะ จากที่เห็นนะครับผมให้ถึง 90% เลยทีเดียวใหม่มากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะคอนโซลสวยนะครับคันนี้คอนโซลสวยสะอาดนะครับผมดูดีนะฮะใช้งานง่ายนะครับ ต่างๆนะครับมาดูภายในด้วยกันนะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดแล้วก็พากันดูอีกทีหนึ่งนะครับภายในกว้างขวางนะครับเพดานนะครับต่างๆสะอาดนะครับจุดไหนไม่สะอาดบอกได้เลยนะครับผม มาทำความสะอาดให้นะครับเบาะหลังกว้างนะครับข้างหลังกว้างนะครับเบาะตัวนี้นะครับผมหุ้มใหม่ให้นะครับเดี๋ยวนะเราขึ้นใหม่เลยเราหุ้มใหม่ให้นะครับไม่ใช่ว่าเราขายสภาพอย่างนี้ไปนะครับเราหุ้มใหม่ให้กันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ นะครับสีน้ำตาลนะครับตัดด้วยสีดำนะครับสไตล์ของ Revo เขานะครับผมนะรถนะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับต้องบอกว่าเวลาพวกเราซื้อรถนะครับพวกเราลื้อดูหมดเลยนะครับตะเข็บขอบต่างๆนะครับต้องขอบเดิมตะเข็บเดิมไม่มีการซ่อมแซมมานะฮะรถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผมนะ เรากล้ารับประกันแล้วก็การันตีนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับหากท่านซื้อไปนะมีชนพลิกคว่ำจมน้ำมาเอามาคืนนะครับเราแถมค่าเสียให้อีก 100,000 บาทเลยทีเดียวกล้าการันตีขนาดนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงเนาะโอเคนะครับ ภายในนะครับออปชั่นผมพาดูนิดหนึ่งนะครับ นะออปชั่นก็ไม่มีอยู่นะครับมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับคันนี้มีกล้องถอยหลังนะมีกล้องมองหลังนะครับ ผมชอบในความเป็นกล้องมองหลังตรงนี้แหละเห็นไหมฮะ นี่ ช่วยเรานะครับในการทำงานนะครับ นะแล้วก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้นะครับในการใช้งานด้วยนะครับผมนะโอเคสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมมาหลายๆคนอยากดูนะครับห้องเครื่องผมเชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอนมาดูห้องเครื่องด้วยกันตามเซลโยมาครับ นี่อย่างที่บอกนะครับเดิมๆคันนี้เดิมๆนะครับ มาเลยนะฮะ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนอย่างนี้นะครับว่าอะไรเสียเราเปลี่ยนให้นะครับยางเสื่อมยางลายแตกงานเราเปลี่ยนให้นะครับฟิล์มเสื่อมเราเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เสื่อมเราก็เปลี่ยนให้นะถ้าไม่ชอบสีเนี่ยมันมีรอยขีดๆข่วนๆเยอะให้เราทำสีให้เราก็ทำให้นะครับรับประกันแน่นอนนะฮะเราไล่มาเลยครับมาดูน็อตต่างๆนะครับฝากระโปรงนะฮะ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ นี่คือรถเดิมนะครับไล่มาครับ ไล่มานะฮะ กันชนหน้าต่างๆนะครับคานหน้านะครับเดิมมากๆนะครับ หม้อน้ำเดิมมากๆเลยนะครับผมนะ คันนี้เรียกว่าเจ้าของมือเดียวนะครับใช้งานน้อยมา 86,000 โลนะฮะลืมให้ถ่ายไป 86,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดิมๆนะครับมี ABS นี่คือเครื่องเดิมอะไรเดิมๆนะครับ เรารับประกันนะครับเครื่องยนต์ 6 เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับหากซื้อกับธนาคารนะฮะทหารไทยธนชาติมีประกันศูนย์อีก 1 ปีนะครับซ่อมศูนย์ได้เลยแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าท่านซื้อคันนี้ไปท่านไม่ต้องซ่อมครับท่านไม่ต้องเข็นครับยกเว้นท่านลืมเติมน้ำมันนะฮะกับแบตเตอรี่เสื่อมตามอายุขัยมันนั่นเองดูแลรักษารถยังไงก็อยู่กับเราไปอีกนานครับผมนะก็สนใจอะไรไงครับติดต่อผมได้เลยนะครับกับโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับแอดเบอร์ไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ 0614744451 นะครับเรามีบริการทำสัญญาถึงที่พร้อมส่งรถให้ถึงทั่วประเทศนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางเพจทางไลน์ YouTube ต่างๆของศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ